สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผม กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะ วันนี้ใครที่กำลังมองหากล้วยไม้สิงโตนะครับผมมีสองอย่างเลย อันนี้มีสิงโตสมอหิน สิงโตสมอหินแบบนี้นะครับผมเป็นแพร สิงโตสมอหิน แล้วก็สิงโตพัดแดง สิงโตพัดแดงมีทั้งหมดเลย ผมจะเอาให้ดูเลยนะครับ หนึ่งชุด สองกรัมสามกรัมสี่กรัมห้ากรัมหกกรัมเจ็ดกรัมแปดกรัมเก้ากรัมสิบกรัม สิงโตพัดแดงสิบ สิบกว่ากรัมนะครับผมแล้วก็สิงโตสมอหินสองกรัมแบบนี้ ผมปล่อยถูกๆเลยครับผมชุดนี้ได้เป็นเข่งเลย แค่เจ็ดร้อยบาทรวมส่งเท่านั้นเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม สิงโตสมอหินแล้วก็สิงโตพัดแดงนะครับผมตะกร้าเข่งนี้เลยได้เยอะมากเพียงเจ็ดร้อยบาทรวมส่งเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มประมาณสองกิโลเลยครับผมได้สิงโตสองอย่างคือสิงโตสมอหินแล้วก็สิงโตพัดแดงใครที่สนใจทักแชท add ไลน์หรือโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปดทั้งเข่งนี้แค่เจ็ดร้อยบาทรวมส่งเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม สิงโตสมอหินแล้วก็สิงโตพัดแดงโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปดครับสวัสดีครับ